เทศกาลปีใหม่ก็ใกล้เข้าจะมาถึงแล้วนะคะในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นเทศกาลปีใหม่หลายหน่วยงานก็มีการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่กันนะคะเช่นเดียวกันกับที่กรมการทหารช่างราชบุรีเขาก็ได้มีการจัดพิธีทำบุญตักบาตรนะคะในวันเทศกาลวันขึ้นปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ข้าราชการทหารแล้วก็กำลังพลค่ะ เมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาที่สนามฟุตบอลกรมการทหารช่างพลโททวนชัยพันเพิ่มสิริเจ้ากรมการทหารช่างเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีนายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดนายณรงค์พลละเอียดนายณรงค์ครองชนนายเจนรัตนพิเชษชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดและนางสมนันท์เหลาวนิชวิสิทธิ์นายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในครั้งนี้ด้วย ประธานฝ่ายสงฆ์พระเทพวิสุทธาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดราชบุรีเจริญพระพุทธมนต์หลังจากนั้นพลโททวนชัยพันเพิ่มสิริเจ้ากรมการทหารช่างพร้อมด้วยภริยาข้าราชการทหารและครอบครัวผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวข้าราชการทหาร พร้อมกันนี้นายสุเทพโกมลภมรผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีได้มอบกระเช้าของขวัญให้แก่พลโททวนชัยเพิ่มเพิ่มสิริเจ้ากรมการทหารช่างในโอกาสนี้ด้วย
สาธุโนพันเต ขายะ ข้าแต่แต่พระภิกษุสงฆ์
เป็นวาระสุขวาระ วันนี้กรมการทหารช่างก็ได้นิมนต์พระภิกษุจาก เก้าวัดนะครับวัด สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ธาตุวัดมหาธาตุวรวิหาร จากวัด และวัดบางลี่เจริญธรรมนะครับแปด เชิญนะครับ
ค่ามั่นคง แหล่งดำรงสัมมาสติ